ได้บ่
เปิดเลยค่ะ ยกเอาออกมาใส่เลย
เอากระตานะ
สุกแล้วนะนี่ กระปูน ย่างออกหน้าทางก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกแฮงขนาดเลย น้ำท่วมป่าผักกะแยงข่อยแล้ว สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ออกมานาพี่น้อง สิมาพากันไปหายามโต่งยามปลา เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮง พากันถือข้าวสิออกมากินข้าวอยู่นา หากันเขาอีพ่ออีแม่ออกมาแต่เช้าเลยแหละ เพิ่นมาเบิ่งอันงัว มื้อนี้มากับสาวโบ
สบายดี
สิพากันไปหายามโต่งก็ถือเอา คุปะ ปะไปเบิ่งนำกันพี่น้องวันที่ได้สำได้แต่วัน อันนี้แม่ก็อีพ่อนั้นเรายามก่อนแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราสิไปอันยามรอบที่สอง ข้าวหน้าตรงนี้บ่อยากงามปานใดพี่น้อง เบิ่งแน่ข้าวหน้าเจ้าแนมนะ ทงนี้นะบ่งามเพลี้ยลงหลาย ใบแดง ต้นต่ำๆนี่ จักสิได้กินหรือบ่ปีนี้ เขาสิพอกินอยู่บ่ ใกล้สิมาฮอดบ่นั้น โต่งตัวเราใส่ไว้เลยพี่น้อง เห็นหยัง นี่มาฮอดแล้ว
ปลา
จักสิมานหรือบ่
อุ้ยอุ้ยกระปูกระปู นี่
ปูงามโค้งนั่นน่ะนะ อย่าสั่นเลยเด้อ จะตีหูเลยเด้อ งามแฮงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาขึ้นไปแบบนี้มาไป
ໄດ້บ่
เปิดเลยค่ะ เก็บเอาอันนี้ใส่เลย
เอากระตานะ
รอบนี้มีแต่ปลาซิว
บ่ได้หลายปานใดเนาะ
อืม ทอดปลาซิวยังสดอยู่เลย เบิ่งดูอันนี้ อันนี้ต้น เขาอีพอเขาอีแม่ยามมัน
มื้อเช้านี้
อืมยามตอนตะวีกัน เดี๋ยวสิหลอกไว้ก่อน กอดไว้เลยเนาะ น้ำไหลแห้งเลย ฝนตกหนักแล้ว เดี๋ยวเราสิย้ายไปเลยแบบนี้ ใช่เลยอันนี้มัน
เอา ให้กระปูนะ
เดี๋ยวสีพากันขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง เอามันปิ้งกินกับตำหมักถั่วป้าบัดนี้ ขึ้นเทียงก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิมาปิ้งกัน ปลาขอ มาถ่ายพี่มาใกล้ๆพี่ มีติโตพอดีปิ้งเลย กำลังสิสุก เตาห่างเพิ่น นี่ ถ่ายก่อนจักหน่อย มีกระปู สุกแล้วนะนี่ กระปูน ค้างไว้ก่อนยังบ่สุก เดี๋ยวเราสิมาตำหมักถั่วก่อน โอ้ย มักพริกเพิ่นก็บ่ได้ไปเก็บจ้ะ ใส่บ่หลายดอก มักนาว ใส่มะขามกัน แซ่บแนวหนึ่งได้นี่นะ แบบคืออั่นตำมันข้าวแต่กี้นะผู้เฒ่าเพิ่นใส่มะขามก็เปลี่ยนเป็นส้มมะขาม แต่เราก็ใส่มะนาวนี่แหละ กระเทียม ใส่หัวหน่อยหนึ่ง ตำมักถั่วก่อนเด้อ มืดบ่ มืดมืด หักใส่เลย ตำใส่ ใส่บ่หลายดอกส้มโพด อื้อหอมอันนี้ ขาดบ่ได้กะ แป้งนัวเนาะ
ปลาจะมาหุบ
อืม
กินแล้วก็มันแทะ เอาเอาพัดล่างเด้อ
อืมปลาแดกปลาแดกแบบธรรมชาติหอมอีหลี
เมื่อเฮ็ดนี่ได้
เอาอันผักอีตู่ใส่นำ
ก็มันยังเป็นในบางที ทอดกระทุ
บ่ต้องซีมก็รู้ว่าแซ่บเลย เบิ่งใส่ถ้วยเลย มาเด้อทุกคนมากินนั่นข้าวนำกันอันนี้ตำมักถั่ว ปิ้งปลาข่อกับ กะปู เดี๋ยวสิลองแกะเบิ่งกะปูก่อน ผักกะแยง กินกับตำมักถั่ว หอมอันนี้ ซีมเบิ่งน้ำมันกะปูก่อน มาเด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บเนาะ บ่งัวกะ งัวก็บ่ได้เอาไปผูกฝนตกห้ำ กับยอดผักขะแยง มาเด้อมาเด้อ ปิ้งปลาข่อ ตำบักถั่ว มื้อนี้บรรยากาศดี กินข้าวอยู่นา